หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
ถ้ากูตั้งใจเล่นเมื่อกี้แพ้นะเว้ยกูบอกเลยฝั่งมันมันฟาร์มสวนแล้วมันไม่มาโยนอ่ะกูต้องตีของทิ้งมั้งเป็นทางเป็นทางที่ได้รับชัยชนะ
Your turn to battle.
ปลาดุกโหมดเคเวิร์นคาเวิร์นคือยี่อะไรวะคาเวียเหรอตัวเดิมนี่ว่ามันคือไอ้เฮียวีนอมตัวนั้นแน่เลยว่ะกดวีนอมใส่อาบาดอนด้วยยัดแม่ชัดเลยศาสตร์มันแข่งสู้กับกู <laughs> ยัดแม่แล้ววีนอมในตำนานด้วยสตีสิบเก้าแม่ win rate ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์มันเป็น main วีนอมมันไม่ได้ซื้อไอดีหรอกแค่น้องเขาเล่นวีนอมเป็นชีวิตจิตใจอ่ะมึงเข้าใจปะล่ะหายไปหลายตังค์อยู่เมื่อกี้เรนเจอร์ patch นี้เก่งขึ้นนะยิงเลนอ่ะแต่ก็ยังขยายอยู่ดีตอน กลางเกมกับ
I quiver with envy.
late game แค่เลนเก่งขึ้นหน่อยมันยิงแรงขึ้นมา หนึ่ง damage เลยนะเว้ยมึงดูดิ damage อ่ะ bonus damage ตั้งหนึ่ง damage เลยนะเว้ยเลเวลสามมาสิบเป็นสิบสองดี double down แม่แค่เออเช็คตันกูก็รู้แล้วเลนบนจะเป็นยังไง
I go in silence.
อยู่สบายนะมึงอะ
Gaze. <laughs> I'm notched, I'm taut, I'm ready to fly. Good enough.
มาดิ
Forward. Very well.
คือเฮีย
That was my thought.
บังจอยัดแม่ไอ้เฮียก็ไม่ได้เบานะไอสัตว์แต่มันบังจอจริงไอ้เฮียนั่นอ่ะ ไอ้เฮียแอนิเมชันมันกากจัดเลยเว้ยจังหวะที่มันล้วงล้วงไอ้เฮียเนี่ยมันแปลกกว่าชาวบ้านเยอะมากตัวเนี้ยคือมันต้องยิงก่อนประมาณสักศูนย์จุดสองวิอ่ะ
The bite of frost.
แต่เมื่อกี้มันต้องยิงทันนะถ้าเป็นฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยล้วงไอ้เฮียดีนะมันยิงมิด เนี่ยยัดแม่ล้วงอีกแล้วไอ้ สัตว์
Go in silence. Quip. My bow is drawn.
ไอ้เหี้ยมันเสกจังเลยไอ้สัตว์
Way Arrow, find your... I'm under attack!
นี่คือยังว่างมาหากูอีกนะ
Under attack.
ไอ้เหี้ยนั้นแม่งบังจอจัดไอ้สัตว์
Very well.
โอ้ยแม่ซิ่งอย่างไกล
A day's wage.
แม่มันแต่มันลัดคลิปง่าย มากนะแผ่นเนี้ย
My bow is drawn.
เพชรแฉกนี่แม่งถ้ามันไม่ได้วิ่งเร็วนะแม่งโดนกูแน่นอน
Feel
Dire's courier has been
แล้วไก่กูไปตายตรงไหนเย็ดแม่โอ้โหเย็ดแม่ตายหน้าบ้านเลยไอ้เหี้ยเหี้ยนางปู่เหี้ยหนาเนี่ยสัตว์แล้วหยุดวับทำไมน่ะ
Guys, you can T P, you can T P.
Oh my god, he, he, he got wards, he got wards.
มึงเพิ่งรู้เหรอมันมีหวัด
That was my thought. I
เย็ดแม่มีลิ
Oh my god.
Your middle tower is under attack.
โอ้ยเย็ด แม่กูรอด
Dire's courier has been killed.
Very well. Into the fray. Forward.
ไอ้แบร์เย็ดแม่ตีไก่เป็นไอ้แบร์เลยสัตว์เย็ดแม่น่ารำคาญจัด
I go in silence.
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
That was my thought.
Dire's courier has been killed.
ไม่เป็นไร
Way ahead of you.
Kill, kill, Venom! What the fuck? Venom!
หน้ามึงคุ้มกว่า
Silent as mist.
แม่สองร้อย
Your middle tower is under attack.
Die alone.
Dire's structures are fortified.
To battle.
Your middle tower is under attack.
Yes.
Your middle tower is under attack.
Very well. I'm under attack!
วัยรุ่นที่ หายเลยเฮียเอเล็ก
Your middle tower is under attack.
เฮียนี่
Tower has fallen.
Onward.
No, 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 like that, bro.
Secrets of the wood are mine.
Back to the impurities.
So be it.
กูไม่ส่งแล้วนะเว้ยนกอ่ะอยู่นั่นแหละ
My sentiments as well.
อะไรคือนากาครับสามเต็มก่อนหนึ่งวะเฮียแม่งไม่ช่วย
My bow is drawn.
เฮียมังกี้ไม่ตัน ให้สัตว์
Tastes so sweet. Way ahead of you. <laughs> I go in silence. Onward.
Behind the amateur.
Dire's courier has been killed.
Way ahead of you.
แม่โคตรสโลเลย
I'm under attack!
เจ็ดแม่มึงดูฮีเจ็ดแม่เลิกเล่นเถอะไอ้สัตว์เกมมีวีเฮียวีนอมโง่นี่ไอ้เฮียลิงปล่อยแครี่ตายแต่มีโปรเป็ดวิ่งมาโยนหรือว่าทูไอ้สัตว์พวกกูทุบของที่ยังชนะง่ายกว่า
So be it. To battle.
เบดเมลเบดเบดเมลแบบเดิม
But you were
ไอเอเรนเจเกอร์อาบา ดอน
fair trade.
ถ้าอาบาดอนต้องเบดเมลถ้าถ้าฮูดวิงต้องไอ้นี่ต้องคอนเซ็ปต์ ฟ้า
I'll cut a knot. The price you pay. Bite, Frost.
แม่นากาไปบวกเรนเจอร์ฟาร์มเท่ปะล่ะ
Dire's courier has been killed.
โอ้โหไอ้เฮียนี่แม่แม่งดักทุบทุกข้อเลยสัตว์นากากูไม่มีตังค์เลยเพื่อแปด
I seal you all in silence. I'm under attack!
เอ็ดแม่สโลว์แล้ว เอ็ดแม่ไม่มีเวลแปดไม่มีหลัก
You know, open.
I'll just retrieve my arrows. So be it.
ไม่ตายเหรอ
To do.
เอาแล้วครับเป็นเรเจเกอร์สูตรเดิม
Sixteen.
Ah.
อุงก้ากูจะไปเรเดียนเนี่ยแม่ ประมาณอีกอีกอีกห้าร้อยอ่ะประมาณ
My sentiments as well.
สามนาทีละอะไรเดินใจ มันกดนากาวะกู
That was my thought.
Your bottom tower is under attack.
งงมากเลย
Your bottom tower has fallen.
To battle. Onward.
Dire's courier has been killed.
Mm-hmm. Arrow, fly. The Drow have one less enemy now. Forward.
Back to four.
Yes.
ไอแบร์ตัวไหน วะ
I go in.
Agreed. My bow is drawn.
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
ไอดีไก่อาแบ
I go in silence.
Haste! I deserve this.
Onward.
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
นี่คือจ่ายเงินมาดูขยะเล่นมาสิบเดือนแล้วหรอ
Uh-huh. I'll cut a notch with your name on it. Uh-huh. Oh. Into the fray. Attack.
ไม่หลับเลยนะ
Down with the ship. Your form returns from whence it
Your top tower is under attack.
Feel the frost. Error. Find your puppet.
I despair.
There are some things you weren't meant to see, such as tomorrow. I shall meet my enemies.
Your top tower is under attack.
Let me get my arrows back, and then you can die. Good enough. Silent is best. My boat. <laughs> That was my thought.
นี่ไงกูอูมึงลอยขึ้นไปเลย
Go, go, X mark.
So be it.
หายไปเลยลูก
Your middle tower is under attack.
Deep forest shade. You might come in handy.
I only want to kill once.
Oh. Yes.
แม่ที่ยังมานาหมดยังไม่ตายเลยสัตว์
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
ทำไมต้องดึงหน้า
Oh my god.
เจนากาไปสิบสอง ที่ร้านแปดไม่เล่นมึงเล่นนากาไอสัตว์คือเอมเบอร์เกมเมื่อกี้ปะไม่ใช่เหรอ
Your top tower is under attack.
Your top tower has fallen.
My sentiments as well.
Your middle tower is under attack.
My bows.
Song. Oh my god.
Mm-hmm. Feel my cold embrace.
Dire's courier has been killed.
Yes.
นี่กูไม่ได้ ดันป้อมอ่ะ
Your middle tower is under attack.
เย็ด แม่ไก่กูตายกับไอ้สัตว์
I go in silence. Is it toxic? Mm-hmm. Feel the frost.
You'll never know the mysteries.
Good enough. Oh.
เย็ดแม่นากาโคตรสบายเลยไอ้สัตว์มันตัวค้ำมันดีกว่าไอ้แค่กุงก้ามันซื้อเรเดียนมันโง่ไอ้สัตว์
Forward.
ถ้ามาเล่นแบบพวกเวสเซลอะไรแต่แรกไม่ได้อยู่
To battle. Quiver. Ah. Chill out. So cold.
ไอ้เหี้ยมึงดูนากาเลย ท้อไอ้เหี้ยมึงดูนากา เหนื่อย
Your middle tower is under attack.
ใจ จริงๆไอ้เหี้ยวีนอมนี่ก็โซนไอ้สัตว์ไม่ถ้ากูเมนต้ากูรอดมันบอดเดฟได้ไหมไม่กูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยกุงก้ามันซื้อเรเดียนทำเหี้ยเย็ดแม่จะฟาร์มไปไหนไอ้เหี้ยนากาก็ฟาร์มมันคือใครวะไอ้เหี้ยนากาแรงสองพันกูจำชื่อกิว
Attack.
เอ็ม วาย ซี ได้หลายรอบมากโหปั๊มมาจะชัดมึงดู อ๋อมันคือไอ้เหี้ยแอมเบอร์เปล่าวะแซมบอย ไม่ใช่นี่มันแชมเบอร์สแกมเอช คนละตัวกันไอ้สัตว์
Roshan has fallen to the Radiant.
Very well.
แม่พวกปัญญาอ่อนฮีโร่
To battle.
เก่งไหมปรบมือไหม มึงปรบมือให้มันหน่อยดิเร็วลุกขึ้น ไอสัตว์เร็วเย็ดแม่
Silence miss.
เก่งชิบหายเลยไอสัตว์ กูปรบมือให้มึงแล้วนะ ดีใจไหม เห็นกูได้ไงวะ
So be it.
Good enough.
โอ้ยมันเห็นขึ้นมาบนเนินเลยเหรอวะเล่นนากาแม่อัพสามดำอัพท่าหนึ่งไอ้สัตว์
So be it.
แต่อย่างว่าซับห้ามเป็นวีนอมที่ยังโง่กันหน่อย
I'll take that. Very well. Yes. Ah! Death comes silently. I'm under attack!
Your top tower is under attack.
Silent as mist. My sentiments as well.
Dire's structures are fortified. Your top tower is under attack.
Can you song, my friend?
That was my thought. Good enough. I go in silence.
Oh my god.
My bow is
Song, song.
โอ้ยแม่ไม่ทัน
Your top tower is under attack.
Get must be.
มึงโดนอะไรตายวะเขาลากปิ๊กวีนอมใส่กูปล่อยตังค์รถไปร้อย หนึ่งฮีโร่มันสู้ได้ทางเดียวก็
Has fallen. Your middle
คือมึงต้องให้กังก้าเย็ดเลนทีเอไปขี้ไปกับวีน
has fallen.
อมอ่ะ
Your middle barracks are under attack.
แล้วต้องเอามังกี้ไปเป็นซับห้าข้างบน
Your bottom tower is under attack.
ทุเรศจัดไอ้ เหี้ยนาการนี้
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your ancient is under attack.
Faster than an arrow.
Your ancient is under attack. Radiant victory.
ไม่คือเลนล่างอ่ะมันง่ายเว้ยเพราะว่าไอ้กุงก้ามันยืนกับทีเอคนเดียวเพราะไอ้โปรเป็ดมันมากวนตีนกูตรงกลางไงมันมามาเสกบอลลูนเฮียก็มันไม่รู้เลนกลางอ่ะเลนล่างมันตกเป็นขี้แล้วเว้ยแต่ว่าปัญหาของมันคือเลนไอ้เฮียนากาไม่โง่ไอ้สัตว์มึงดูตังไอ้เฮียนากาดิมันไม่มีเงินไอ้เฮียคือไอ้เฮียวีนอมมันเอาตีนเลี้ยงไอ้โปไอ้โปรเป็ดมันไม่ได้สนใจเลนทีมันมัวแต่มาทุบไก่นั่นนี่นู่นเว้ยไอ้กังก้าที่มันมีเงินมันเสือกไปเก็บตังค์ซื้อ
We will crush.
Radiant ไงแทนที่มันรีบทำ Vessel แล้วมันมันออนไลน์เลยหรือไม่มันก็ทำออคิดก็ได้ชิ้นแรกแล้วมันก็ออนไลน์เลย หรือหรืออะไรก็ได้ Black King ชิ้นแรกก็ได้เว้ยแต่ว่ามึงก็ไม่ชนะอยู่ดีเพราะนากามันเจอเลยแฉกกับเออเช็คเกอร์มันสู้ไม่ไหวแล้วตอน late แถม mid lane มันเป็น Drow Ranger ถ้ามึงอยากจะว่าใครผิดอ่ะมึงเอาไอ้เฮียวีนอมมาตัวนึงเลยทำเท่ไม่อยากได้มาแต่กูรอกูรอวีนอมกับมึงมั่งไอ้สัตว์เดี๋ยว